ขอเชิญร่วมงานรวมน้ำใจสู่มัสยิดนูรุลฮุดาครั้งที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หมู่ สี่ ตำบลพลงตะเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ภักดีมะแอ ประธานบริหารบริษัทดาน่ากรุ๊ปจำกัด ประธานพิธี อิหม่ามมุฮัมมัดมากเลาะเล อิหม่ามมัสยิดยามิอุลอิควาน ประธานจัดงาน อิหม่ามไพศาลอับดุลลอฮ์ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดระยอง ประธานอำนวยการ เริ่มกันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป พบบรรยายพิเศษโดย อาจารย์ชุโกตดานีสมัน อาจารย์ใหญ่โรงเรียนศรัทธาชน และบรรยายธรรมโดย อาจารย์อายุบบินมะห์มุด เรื่องคุณค่าของซอดาเกาะห์ญารียะห์อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กับงานรวมน้ำใจสู่มัสยิดนูรุลฮุดาครั้งที่ เก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือร่วมบริจาคได้ที่ ธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี สอง สี่ แปด หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง ห้า ห้า ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์